สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงกรีดร้อง หรือการปรากฏตัวยังอุกอาจของสิ่งที่ไร้รูปร่าง แต่มันเริ่มต้นด้วย ความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้งและเย็นเยียบ ราวกับจะดูดกลืนเสียงทั้งหมดของโลกใบนี้เอาไว้ นี่คือเรื่องราวของทางสายเก่า และบางสิ่งที่ยืนหยัดขวางกั้นอยู่กลางทางนั้นมาเนิ่นนาน เรื่องราวของผีต้นโพที่อยู่กลางทางเดิน ทุกชีวิต ล้วนมีทางเป็นของตนเอง บางเส้นทางราบเรียบราวกับโรยด้วยกลีบกุหลาบ บางเส้นทางขรุขระเต็มไปด้วยขวากหนาม และบางเส้นทางก็ถูกปิดตายด้วยอดีตจนเราไม่อาจก้าวผ่าน ผมในวัยย่างเข้าสู่ช่วงกลางของชีวิต หรือถ้าจะพูดให้ตรงกว่านั้น คือวัยที่เพิ่งผ่านพ้นมรสุมลูกใหญ่มาหมาดๆ ก็กำลังแสวงหาทางสายใหม่ให้กับตัวเอง หลังจากที่กิจการทุกอย่างพังคลือลงไม่เป็นท่า พร้อมๆกับการสูญเสียที่พรากความอบอุ่นไปจากหัวใจ ผมตัดสินใจ ทิ้งเมืองหลวงที่สับสนวุ่นวายไว้เบื้องหลัง หอบหิ้วเพียงร่างกายที่อ่อนล้า และหัวใจที่แหว่งวินออกมาสู่ชนบท จุดหมายของผมคือ ที่ดินผืนเล็กๆ แถบชานเมืองที่เกือบจะเรียกว่าป่ารกชัฏ ผมซื้อมันไว้เมื่อหลายปีก่อนด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้าย ด้วยความตั้งใจเพียงว่า สักวันหนึ่ง จะมาปลูกกระท่อมหลังเล็ก ใช้ชีวิตอยู่กับดิน กับฟ้า และกับความสงบที่ผมโหยหามาทั้งชีวิต ชุมชนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ มันเงียบสมใจอยากจริง ๆ ครับ บ้านเรือนตั้งอยู่ห่างกัน ผู้คนยิ้มแย้มทักทายกันอย่างเรียบง่าย แต่แววตาของพวกเขานั้น สงบนิ่ง เหมือนคนที่เข้าใจสัจธรรมอะไรบางอย่างที่คนในเมืองอย่างผมไม่เคยได้สัมผัส ที่ดินของผมมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทอดยาวเข้าไป ด้านหน้าติดถนนลูกรังเล็กๆ ส่วนด้านหลังทะลุไปจรดกับลำคลองสายเล็กๆ ที่มีน้ำไหลเอื่อยๆตลอดทั้งปี แต่สิ่งที่แปลกและกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันคือทางเดินเท้าสายหนึ่งครับ มันเป็นทางดินอัดแน่น กว้างประมาณเมตรกว่าๆ ตัดผ่ากลางที่ดินของผมจากด้านหน้า ทะลุไปจนถึงริมคลองด้านหลัง ลุงมั่น ชายชราผิวเข้มที่อาศัยอยู่กระท่อมไกลๆ แกเล่าให้ผมฟังในวันที่ผมย้ายเข้ามาวันแรก แกบอกว่า ทางเส้นนั้นนะคุณ สมัยก่อนโน้น ก่อนที่จะมีถนนเส้นนี้ เขาใช้เป็นทางลัดไปท่าน้ำกัน คนเฒ่าคนแก่ เด็กเล็กเด็กแดงก็เดินกันเส้นนี้ทั้งนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ ลุงมั่นแกหยุดพูดไปครู่หนึ่ง ดวงตาเหี่ยวย่นของแกหลีลงมองทอดไปยังทางสายนั้น ที่บัดนี้มีหญ้าคาขึ้นสูงจนเกือบท่วมหัว เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาใช้กันแล้ว เขากลัวคำว่ากลัวของลุงมั่นมันไม่ได้ดัง แต่มันกังวานอยู่ในโสตประสาทของผม ผมถามแกกลับไปสั้นๆว่า กลัวอะไรครับลุง ลุงมั่นแกส่ายหัวช้าๆ ยกยาสูบมวนโตขึ้นมาจุดไฟ มันมีเจ้าของนะคุณ เจ้าของที่เขาไม่ย้ายไปไหน หลายวันผ่านไป ผมเริ่มถากถางที่ดิน ลงมือขุดดิน ผสมปูนสร้างกระท่อมหลังน้อยของผมด้วยสองมือ ความเหนื่อยล้าทางกายมันช่วยขับไล่ความฟุ้งซ่านในใจได้ดีอย่างน่าประหลาด ผมตั้งใจไว้ว่า จะปรับปรุงทางเดินเท้าสายเก่านั้น ให้กลับมาสะอาดสะอ้าน ผมอยากใช้มันเป็นทางเดินจงกรมในยามเช้ามืด หรือเดินเล่นรับลมเย็นๆในยามค่ำเพื่อไปยังศาลาริมน้ำเล็กๆ ที่ผมตั้งใจจะสร้างไว้พักผ่อน และนั่นคือวันที่ผมได้พบกับอุปสรรคที่แท้จริง ทางเดินสายนั้น เมื่อผมใช้มีดพร้าฟันหญ้าคาที่รกชัดเข้าไปได้ประมาณครึ่งทาง ผมก็ต้องชะงัก กลางทางเดินพอดี ในจุดที่ไม่ควรจะมีสิ่งใดขึ้นขวางได้ มันคือ ต้นโพครับ มันไม่ใช่ต้นโพขนาดมหึราเหมือนที่เราเห็นตามวัดใหญ่ ๆ แต่มันเป็นต้นโพโบราณ ที่ขนาดลำต้นผมว่าสองคนโอบก็ยังไม่รอบ ที่แปลกคือ รูปทรงของมัน มันบิดเบี้ยวราวกับถูกปั้นแต่งด้วยมือที่มองไม่เห็น ลำต้นเอียงกระแท่แร่ไปทางหนึ่ง แต่กิ่งก้านสาขากลับแผ่ขยายออก กลางกิ่งต่ำ จนใบของมันแทบจะระพื้น ครอบคลุมทางเดินสายนั้นไว้ทั้งหมด เหมือนรมขนาดใหญ่ หรือถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบจากความรู้สึกแรกที่เห็น มันเหมือนกรงเล็บของยักษ์ที่ตะปบลงมา ปกป้องหรือกักขังอะไรบางอย่างไว้ภายใต้มัน ผมยืนนิ่ง เหงื่อที่ท่วมตัวเมื่อครู่ พลันแห้งเหือดไปทันที มันไม่ใช่ความรู้สึกกลัวแบบขนหัวลุก ไม่ครับ แต่มันคือความรู้สึกกดดัน คุณเคยไหมครับ เวลาที่เดินเข้าไปในสถานที่บางแห่ง แล้วรู้สึกเหมือนอากาศมันหนักขึ้นมาดื้อๆ เหมือนมีแรงอัดที่มองไม่เห็นกดทับลงมาจากทุกทิศทาง ลมที่เคยพัดเอื่อยๆหยุดนิ่ง เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยระงม พลันเงียบกริบ มีแต่เสียงใบโพธิ์ที่เสียดสีกัน ซา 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 ทั้งๆที่ไม่มีลม ผมรู้สึกเหมือนโดนจ้องมอง ไม่ใช่ดวงตาคู่เดียว แต่เหมือนมีสายตานับร้อยจับจ้องผมมาจากพุ่มใบอันหนาทึบนั้น ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ ตามประสาคนที่พยายามใช้เหตุผลนำความรู้สึก ผมยกมือพนมขึ้นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง รุกขเทวาตามธรรมเนียม ข้าพเจ้า นายภพ ได้มาขออาศัยผืนดินแห่งนี้ หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าล่วงเกินหรือรบกวนท่าน ขอท่านโปรดอโหสิกรรม ทางเส้นนี้ ผมเพียงต้องการปรับปรุงเพื่อใช้สัญจร มิได้มีเจตนาจะทำลายหรือลบหลู่ท่านอย่างใด ซา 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 เสียงใบโพยังคงดัง แต่คราวนี้มันฟังดูคล้าย เสียงหัวเราะที่เยือกเย็น เย็นวันนั้น ผมกลับไปหาลุงมั่นที่กระท่อม พร้อมกับเหล้ายาปลาปิ้งเล็กน้อย ผมเล่าเรื่องที่ผมเจอให้แกฟัง ลุงมั่นแกพยักหน้ารับรู้ สีหน้าไม่แปลกใจแม้แต่น้อย ผมบอกคุณแล้วว่าทางเส้นนั้นมันมีเจ้าของ ผีเหรอครับลุง ผมถามตรงๆ ลุงมั่นจิบเหล้าขาวลงคอ จะเรียกอย่างนั้นก็คงไม่ผิดนัก แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมด แกเริ่มเล่า ช้าๆ ชัดๆ น้ำเสียงของแกเหมือนครูที่กำลังถ่ายทอดบทเรียนสำคัญ ไม่มีใครหรอกนะคุณ ว่าเป็นใคร มาจากไหน รู้แต่ว่าอยู่ตรงนั้นมานาน นานกว่าลุง นานกว่าพ่อของลุงอีก แกเล่าว่า สมัยก่อน ตอนที่ทางเส้นนี้มันยังคึกคัก ก็ไม่มีใครรู้สึกอะไร ต้นโพต้นนี้ ตอนนั้นก็ยังเป็นแค่ต้นเล็กๆ ขึ้นอยู่ข้างทาง ไม่ได้ขึ้นกลางทางเหมือนตอนนี้ แต่พอเขาตัดถนนเส้นไหน คนก็เลิกใช้ทางนี้ มันก็เริ่มรก ความเจริญมันย้ายที่ ความอ้างปลางมันก็เข้ามาแทน ลุงมั่นเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เริ่มเกิดขึ้น คนงานที่ถูกจ้างมาถางป่าเพื่อทำไรมันสำปะหลังในที่ดินผืนข้างๆ พยายามจะใช้เลื่อยยนต์ตัดกิ่งโพที่ล้ำเข้ามา
เลื่อยดับ สตาร์ทไม่ติด พอเอาไปลองที่ต้นอื่น ติดฉิว พอกลับมาที่ต้นโพดับ เป็นอยู่อย่างนั้น3-4รอบ จนคนงานมันโมโห มันก็เอาขวานจามเข้าไปที่ลำต้น ลุงมั่นหยุดพูด มองหน้าผม เย็นวันนั้น คนงานคนนั้นก็ไข้ขึ้นสูง เผลอบอกว่ามีผู้หญิงผมยาวใส่ชุดเก่าๆมายืนชี้หน้าด่าว่า มึงมาทำลายทางกูทำไม มึงรอของกูอยู่ดีๆ มึงมายุ่งอะไร หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้ายุ่งอีก แม้แต่คนที่ดีคิดที่พยายามจะไปขอขมาเพื่อขอตัดต้นโพหรือขอย้ายทางเดินก็มักจะเจอดี บางคนก็ป่วย บางคนก็เห็นภาพหลอนว่าตัวเองเดินหลงอยู่ในป่า หาทางออกไม่เจอ ทั้งๆที่ก็เดินอยู่บนทางเส้นนั้นแท้ๆ หนักสุดก็ไอ้หนุ่มที่มันคึกคะนอง มันไปปัสสาวะรดโคนต้น คืนนั้นมันบอกว่ามันนอนอยู่ในบ้านของมันดีๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินวน รอบบ้าน ย่ำเท้าหนักๆทั้งคืน จนมันไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องไปกราบขอขมาแทบไม่ทัน เรื่องเล่าของลุงมั่น มันทำให้ผมขนลุก แต่ลึกๆแล้ว มันกลับจุดประกายความสงสัยมากกว่าความกลัว เขาต้องการอะไรกันแน่ครับลุง ทำไมเขาถึงยึดติดกับทางเส้นนั้นนัก ลุงมั่นมองผมนิ่ง แววตาของแกฉายแววครุ่นคิด ก่อนที่แกจะพูดประโยคนึง ซึ่งมันสะกิดใจผมอย่างจัง คุณพบเอ้ย คนเราน่ะ มักจะกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ค่ำคืนนั้น หลังจากที่ผมก้าวถอยออกมาจากร่มเงาของต้นโพต้นนั้น เสียงสะอื้นที่บาดลึก และความรู้สึกโศกเศร้าที่จับขั้วหัวใจ มันไม่ได้จางหายไปพร้อมกับความมืด ตรงกันข้าม มันกลับติดตามผม กลับมาที่กระท่อม ผมนั่งนิ่งอยู่กลางความเงียบ ความกลัวที่เคยมีในตอนแรก บัดนี้มันได้แปรเปลี่ยนไปจนหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือความสงสาร สงสารและเข้าใจในความทุกข์ของดวงวิญญาณดวงนั้น ปุถุชนอย่างเราเมื่อประสบกับความทุกข์ เรายังมีร่างกายให้ยึดเหนี่ยว ยังมีน้ำตาให้รินไหล ยังมีวันพรุ่งนี้ให้คาดหวังว่าความเจ็บปวดจะจางลง แต่สำหรับดวงจิต ที่ละจากสังขารไปแล้ว โดยที่ยังแบกความทุกข์ก้อนมหึมาเอาไว้ พวกเขาไม่มีร่างกายให้เจ็บปวด แต่ดวงจิตนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่า พวกเขาไม่มีน้ำตาให้หลั่ง แต่ความเศร้านั้นท่วมท้นภพภูมิ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาไม่มีวันพรุ่งนี้ พวกเขามีเพียงเมื่อวานที่วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมรู้ในทันทีว่าจอบเสียมหรือเลื่อยยนต์ไม่สามารถเปิดทางสายนี้ได้ แม้แต่บทสวดมนต์หรือการเซ่นไหว้แบบผิวเผิน ก็คงไม่อาจช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ที่ฝังรากลึก จนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับผืนดินและต้นโพธิ์ต้นนั้น สิ่งที่ผมเผชิญ มันไม่ใช่ผีที่ต้องการทำร้าย แต่คือกรงขังที่มองไม่เห็น ซึ่งกักขังดวงวิญญาณดวงหนึ่งไว้ และกุญแจที่จะไขกรงขังนี้ไม่ใช่คาถาอาคม แต่คือปัญญา คือการทำความเข้าใจถึงต้นตอแห่งทุกข์นั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไม่ได้มุ่งหน้าไปยังทางสายเก่า แต่ผมมุ่งหน้าไปหาอดีต ผมกลับไปหาลุงมั่นที่กระท่อมหลังเดิม คราวนี้ผมไม่ได้ไปถามว่าผีตัวนั้นคือใคร แต่ผมเปลี่ยนคำถาม ลุงมั่นครับ ที่ดินผืนนี้ทางสายนี้ มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันมีความทุกข์หรือความเศร้าอะไรที่มันไม่ยอมจางหายไปจากที่ตรงนี้บ้างไหมครับ ลุงมั่นแกมองผมนิ่ง แววตาของแกฉายแววเหมือนกำลังค้นหาบางอย่างในริ้วรอยแห่งความทรงจำ แกบดยาเส้นลงในปลายช้าๆ คุณพบ คุณถาม เหมือนคนที่จะไปช่วยเขา ไม่ใช่เหมือนคนที่จะไปไล่เขา ผมพยักหน้า ผมรู้สึกถึงเขาครับลุง เขาทรมานเหลือเกิน ลุงมั่นพ่นควันสีเทาจางๆออกมา ลุงก็รู้เท่าที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าต่อกันมาอีกที มันนาน นานมากแล้ว มันเป็นเรื่องของการรอคอยนะ คุณภพ แกเล่าว่าที่ดินผืนนั้นมันเคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อนานมาแล้ว นานจนคนรุ่นลุงมั่นเองก็เกิดไม่ทัน ได้ยินแต่คำบอกเล่า แกชื่อว่า แม่บัว แค่เอ่ยชื่อนี้ออกมาบรรยากาศรอบตัวก็พลันเย็นลง ราวกับว่าแม้แต่สายลมก็ยังจดจำชื่อนี้ได้ ลุงรู้แค่นี้ รู้ว่าแกเป็นคนรอ แต่แกรอใคร รอทำไม จนต้องมาตายอยู่ที่นั่น ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องมันจางไปกับเวลาหมดแล้ว แต่ ลุงมั่นชี้ไปทางวัดป่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ถ้าคุณอยากรู้จริงๆ ลองไปกราบหลวงพ่อที่วัดป่าดู หลวงพ่อท่านอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังเป็นเณร ท่านอาจจะพอจำเรื่องราว หรือรู้จากบันทึกเก่าๆของวัดบ้าง บ่ายวันนั้น ผมนำสังฆทานเล็กๆน้อยๆ เดินลัดทุ่งนาไปยังวัดป่า วัดป่าแห่งนี้สมชื่อจริงๆครับ มันร่มรื่นและก็เงียบ แต่เป็นความเงียบที่สงบ ไม่ใช่ความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนที่ต้นโพต้นนั้น ผมกราบนมัสการหลวงพ่อ ท่านเป็นพระชราที่มีผิวพรรณผ่องใส และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง ตั้งแต่การย้ายเข้ามา ความตั้งใจที่จะเปิดทาง จนถึงเสียงสะอื้นที่ผมได้ยินเมื่อคืน หลวงพ่อนั่งฟังนิ่ง ท่านหลับตาราวกับว่ากำลังใช้ญาณหยั่งรู้ แต่เปล่าเลยครับ ท่านแค่ฟัง ฟังอย่างลึกซึ้ง เมื่อผมเล่าจบ ท่านลืมตาขึ้น แล้วถอนหายใจเบาๆ อาตมาก็รู้สึกมานานแล้ว โยมพบ ว่าผืนดินตรงนั้นมันมีพลังงานที่หนัก มันคืออุปาทาน อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ใช่ครับหลวงพ่อ ผมอยากทราบว่าท่านยึดมั่นอยู่กับสิ่งใด ผมอยากช่วยท่านครับ หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ เรื่องของแม่บัว อาตมาพอจะรู้เรื่องราวอยู่บ้าง จากคำบอกเล่าของเจ้าอาวาสองค์ก่อน และจากสมุดข่อยเก่าๆที่วัดเก็บไว้ แล้วหลวงพ่อก็เริ่มเล่า เรื่องราวต้องย้อนกลับไปในยุคที่ทางเดินสายนั้น มันยังคงเป็นเส้นทางสัญจรหลัก ยุคที่โลกยังหมุนช้ากว่านี้ ยุคที่คำสัญญายังคงหนักแน่นดังขุนเขา แม่บัวเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับ รูปร่างหน้าตาคงจะงดงามตามที่คนยุคนั้นเขาว่ากัน แต่สิ่งที่งดงามยิ่งกว่าคือ หัวใจ หัวใจของเธอ แม่บัวเธอรักกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่า ขวัญ
นายขวัญเป็นคนต่างถิ่น อาจจะมากับเรือสินค้าหรือมาทำงานรับจ้าง ไม่มีใครรู้แน่ชัด ทั้งคู่ก็พบรักกัน และทางสายเก่าเส้นนั้นคือทางที่ทั้งคู่ใช้เดินไปมาหาสู่กัน จุดที่ต้นโพต้นนั้นขึ้นอยู่ ในอดีตมันเคยเป็นแค่ต้นไทรเล็กๆ ที่เพิ่งแตกหน่อ นี่คือจุดเปลี่ยน มันไม่ใช่ต้นโพมาแต่เดิม แต่โพมันมาขึ้นทีหลัง หลังจากที่ทุกอย่างจบลง ใต้ต้นไทรต้นนั้นคือที่ที่ขวัญให้สัญญากับบัว ขวัญบอกว่าเขาต้องกลับไปบางกอก เพื่อไปทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินมาสู่ขอแม่บัว เขาสัญญาว่าไม่ว่านานเท่าไหร่ เขาจะกลับมา และแม่บัวก็เชื่อ เธอเชื่ออย่างหมดหัวใจ ขวัญจากไปในเย็นวันหนึ่ง แม่บัวไปส่งเขาที่ท่าน้ำท้ายทางเดินสายนั้น วันกลายเป็นเดือน เดือนกลายเป็นปี ทุกๆเย็นหลังจากเสร็จงานไร่งานนา แม่บัวก็จะมานั่งรอที่พี่ขวัญของเธอที่ใต้ต้นไทรต้นเดิม บนทางเดินสายเก่าเส้นนั้น เธอรอเฝ้ามองไปยังโค้งน้ำที่เธอเห็นแผ่นหลังของเขาจากไปเป็นครั้งสุดท้าย ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาจากที่เคยยิ้มให้ ก็เริ่มสงสาร จากที่สงสารก็เริ่มเวทนา จนสุดท้าย กลายเป็นชินชา พ่อแม่ของเธอพยายามหาคู่ครองใหม่ แต่แม่บัวปฏิเสธ ลูกรอที่ขวัญ เวลาผ่านไปอีก ข่าวคราวจากบางกอกเงียบหายไป บางคนว่าขวัญอาจจะไปได้ดี มีครอบครัวใหม่ บางคนว่าเขาอาจจะล้มป่วย หรือประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตไปแล้ว แต่สำหรับแม่บัว ความจริงเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง ความจริงเดียวของเธอคือสัญญา จนกระทั่งร่างกายของเธอเริ่มทนรับไม่ไหว ความตรอมใจมันกัดกินร่างกายเร็วยิ่งกว่าเชื้อโรคใดๆ แม่บัวล้มป่วย แต่ถึงกระนั้นทุกเย็นเธอก็ยังลากสังขารที่ผ่ายผอมมานั่งรอที่เดิม จนเย็นวันสุดท้ายของชีวิตเธอ วันนั้นฝนพรำ แม่บัวในสภาพอิดโรยเต็มทีก็ยังมานั่งรอ เธอมองไปที่ทางเดินจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ เธอตายทั้งที่ตายังคงเปิดจ้องมองไปยังทางที่เธอรอคอย หลวงพ่อหยุดเล่า ท่านยกน้ำชาขึ้นจิบ ผมเนี่ยนั่งตัวชา น้ำตาผมคลอโดยไม่รู้ตัว หลังจากแม่บัวตาย โยมพบ หลวงพ่อเล่าต่อ ญาติพี่น้องก็ทำศพไปตามพิธี แต่ดวงจิตของแม่บัว เขาไม่ได้ตายไปด้วย จิตของเขามันไม่ได้ไปผุดไปเกิด มันไม่ได้ไปนรก ไม่ได้ไปสวรรค์ แต่มันหยุดอยู่ตรงนั้น มันติดอยู่กับการรอคอย นี่แหละครับ อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นที่ทรงพลังและน่ากลัวที่สุด มันคือความรักที่แปลสภาพจากความสุขเป็นโซ่ตรวน โซ่ตรวนที่แม่บัวใช้ล่ามตัวเธอเองไว้กับสถานที่แห่งนั้น ไว้กับสัญญาที่อาจจะไม่เคยมีอยู่จริง ต้นไทรเล็ก
พี่ขวัญ วันนี้พี่จะมาไหมจ๊ะ คำถามนั้นที่ลอยออกมาจากร่างเงาโปร่งแสงตรงปลายเตียงของผม มันไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบ แต่มันคือบทสวด บทสวดแห่งความยึดมั่น ที่ดวงจิตดวงหนึ่งใช้ท่องบ่นเพื่อพันธนาการตัวเองกับกาลเวลาที่ตายไปแล้ว ผมลุกขึ้นนั่ง หัวใจของผมไม่ได้เต้นรัวด้วยความกลัว แต่บีบรักด้วยความเวทนา ร่างเงานั้น แม่บัว เธอไม่ได้หันมามองผม เธอยังคงจ้องมองผ่านผนังกระท่อมไปยังทิศทางของต้นโพต้นนั้น ผมเข้าใจแล้ว การที่ผมฝันว่าได้เป็นเธอ การที่ผมเห็นเธอในค่ำคืนนี้ มันไม่ใช่การคุกคาม แต่มันคือการร้องขอ ดวงวิญญาณที่จมอยู่กับความทุกข์มาเนิ่นนาน เมื่อมีกระแสเมตตาที่บริสุทธิ์ ซึ่งก็คือความสงสารที่ผมมีให้เธอถูกส่งไปถึง เธอก็ยึดเหนี่ยวกระแสนั้น เพื่อสื่อสารความเจ็บปวดของเธอออกมา ผมพนมมือขึ้นทั้งที่ยังนั่งอยู่บนเตียง พี่ขวัญครับ ผมรับรู้แล้ว ผมรับรู้ถึงความทุกข์ของท่านแล้ว ร่างเงานั้นสั่นไหวเล็กน้อยราวกับคลื่นน้ำ พี่ขวัญ เขาเธอยังคงพึมพำ ผมหลับตาลง สูดหายใจเข้าลึกๆ เขาไม่มาหรอกครับ วินาทีที่ผมพูดความจริงนั้นออกไป วูบ ร่างเงาตรงปลายเตียง หายวับไปในทันที พร้อมกันนั้น ซา
เสียงลมโหมกระหน่ำมาจากทิศของต้นโพ มันคือเสียงกรีดร้องที่ไร้ซุ้มเสียง มันคือการปฏิเสธอย่างรุนแรง ผมรู้ว่า ผมได้ไปกระทบกรงขังที่เธอสร้างไว้ การรอคอยคือสิ่งเดียวที่เธอยึดเหนี่ยว และเมื่อมีคนมาบอกว่าสิ่งที่เธอรอมันไม่มีอยู่จริง มันคือความเจ็บปวดที่สุดที่ดวงจิตดวงหนึ่งจะรับไหว ผมรู้ตัวดีว่าลำพังตัวผมไม่มีกำลัง ไม่มีบารมีพอที่จะฉุดเธอขึ้นมาจากห้วงทุกข์นั้นได้ ผมมีเพียงความสงสาร แต่ความสงสารหากปราศจากปัญญาก็ไม่อาจช่วยเหลือผู้ใดได้ รุ่งเช้าผมกลับไปที่วัดป่า ผมไม่ได้ไปเพื่อขอของดี ไม่ได้ไปขอยันหรือคาถา ผมไปเพื่อขอปัญญาจากหลวงพ่อ หลวงพ่อนั่งรอผมอยู่ ราวกับว่าท่านรู้อยู่แล้วว่า ผมต้องกลับมา ผมเล่าเรื่องเมื่อคืน เรื่องร่างเงาและคำถามสุดท้ายของเธอ หลวงพ่อถอนหายใจ โยมพบ สิ่งที่โยมทำมันถูกครึ่งหนึ่ง และอันตรายครึ่งหนึ่ง การบอกสัจธรรม คือความจริง คือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยเขา แต่จิตที่ยึดมั่นมานาน เมื่อถูกกระชากความจริงใส่ เขาก็ย่อมดิ้นรน เหมือนคนจมน้ำที่ไขว่คว้าแม้กระทั่งฟางเส้นสุดท้าย แล้วผมควรทำอย่างไรครับหลวงพ่อ หลวงพ่อหลับตานิ่งไปชั่วอึดใจ ก่อนจะลืมตาขึ้น ดวงตาของท่านฉายแววเมตตาแต่เด็ดเดี่ยว อาตมาจะไปกับโยม เราไม่ได้จะไปสู้กับเขาโยมพบ เราจะไปบอกเขา บอกเขาด้วยพลังของพุทธานุภาพ จิตของแม่บัว เขาทุกข์เพราะเขายึดในสิ่งที่มันไม่เที่ยง เขายึดสัญญาซึ่งเป็นเพียงลมปาก เขายึดคนรักซึ่งเป็นเพียงสังขารที่ต้องร่วงโรย และเขายึดสถานที่ซึ่งเป็นเพียงผืนดิน เขาไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขารอ มันผ่านไปแล้ว มันสลายไปหมดแล้ว หลวงพ่อแนะนำให้ผมทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่การตั้งศาล ไม่ใช่การเซ่นไหว้ แต่เป็นการสร้างบุญใหญ่ การทำบุญไม่ใช่การติดสินบนต่อวิญญาณ แต่เป็นการเปลี่ยนกระแสพลังงาน จากกระแสแห่งความยึดติด ให้เป็นกระแสแห่งการให้ ผมเตรียมสังฆทานชุดใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมจะหาได้ ผ้าไตรจีวร ยารักษาโรค อาหารแห้ง และที่สำคัญที่สุด ตามคำแนะนำของหลวงพ่อ คือการอุทิศส่วนกุศล ในใบอุทิศส่วนกุศลนั้น ผมไม่ได้เขียนแค่ชื่อแม่บัว แต่ผมเขียนว่า